ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Tippy Life นะคะ วันนี้นะคะ พามานอนโรงแรม Hyatt Regency Sukhumvit นะคะ ก็ฟังก์ชันของห้องที่ได้นะคะ รอบนี้นะคะ จองห้องเป็น Premier Suite นะคะ ห้อง Premier Suite ที่เรามานอนเนี่ย เป็นห้องที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็มีส่วนแยกฟังก์ชันที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เพราะว่าพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราจะเจอห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำสำหรับแขก ที่จะเข้าไปใช้ขับถ่ายปัสสาวะล้างมือนะคะ แล้วก็จะมีตรงโซนนี้สามารถนั่งประชุมนั่งทานข้าวได้นะคะ แยกต่างหากจากฟังก์ชันที่เป็นมีความเป็นส่วนตัวนะคะ พอเข้ามาในห้องนะคะ พอห้องนึงเนี่ยก็จะเจอ living area นะคะ ฝั่งซ้ายที่จะนั่งดูทีวีนะคะ แล้วฝั่งขวาเนี่ยก็ยังมีโต๊ะแบบเหมือนเป็นดินเนอร์เล็กๆ ส่วนตัวของเราอีก แล้วก็ตรงนี้อาจจะมีเตียงเสริมค่ะ เพราะว่าพาลูกมานอนด้วยอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนนะคะ ว่าห้องนอนเป็นยังไงค่ะ พอมาส่วนนี้นะคะ เป็นส่วนของห้องนอนบ้างนะคะ พอเข้ามาในห้องนอนเนี่ย ก็จะเป็นมุมกระจกแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะคะ ใหญ่ๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นม่านอัตโนมัตินะคะ ถ้าเราแค่ดึง มันก็จะค่อยๆปิดเองนะคะ หรือเปิดเองตามทิศทางที่เราดึงไปนะคะ แล้วก็พอถัดจากห้องนอนมานะคะ ก็จะเป็นส่วนถัดไปนะคะ เป็น walk-in closet ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีเป็นห้องแต่งตัวไว้เก็บกระเป๋าเก็บเสื้อผ้านะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ดูกันว่าห้องที่เราได้เนี่ยห้องน้ำใหญ่ขนาดไหนนะคะ ไปเปิดดูพร้อมกันนะคะ นี่นะคะห้องน้ำนะคะ เข้ามาก็จะเจออ่างล้างหน้าสองอ่างนะคะ ซึ่งก็เป็นมาตรฐานสำหรับโรงแรม Luxury ไทยนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้แปลกใจอะไร สิ่งที่โดดเด่นอลังการต่างจากที่อื่นก็คือว่าวิวแล้วก็กระจกที่สูงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ สวยดีค่ะ เป็นมุมถ่ายรูปนะคะ ตีฟองเช็คอินถ่ายกับหน้าต่างได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ในห้องน้ำเขาเขาก็มีม่านนะคะ เป็นม่านอัตโนมัตินะคะ เพื่อเพิ่มความส่วนตัวสำหรับเรานะคะ ใครกลัวโป๊นะคะ ไม่มั่นใจก็กด ปิดม่านได้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็มาดูที่ส่วนกลางของ Hyatt Regency นะคะ ก็พาลูกมาเล่นน้ำค่ะ แล้วก็เลยมาเก็บบรรยากาศไปด้วยนะคะสระว่ายน้ำของ Hyatt Regency นี่ก็ ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมุติคนไม่เยอะก็ว่ายไปกลับได้ แล้วก็สไตล์ landscape ก็เป็นแนว modern luxury นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีมุมนะคะ มุมบ่ออยู่สองบ่อ ยังไม่ได้ลองลงไปว่ายเลยไม่รู้ว่าเป็นบ่อน้ำร้อนน้ำเย็นหรือเปล่านะคะ ชิลๆสองบ่อค่ะ อันนี้จะวนแรงหน่อย อันนี้จะวนเบาหน่อย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่สองสามต้นค่ะ ส่วนว่าบางคนถ้าอยากจะออกกำลังกายฟิตเนสนะคะ ก็เดินลงไปแล้วก็เลี้ยวขวา ก็จะเจอห้องฟิตเนสได้เลยค่ะ ถ้ามีสั่ง เครื่องดื่มอะไรมาจิบๆมองพระอาทิตย์ตกมุมนี้ก็ค่อนข้างสวยค่ะ
ที่ Hyatt Regency นะคะ ไม่ได้มีความน่าสนใจที่บอกไปแค่นี้นะคะ เพราะว่าอาหารเย็นเนี่ยบอกเลยได้ว่าเด็ดไม่แพ้ที่ไหนเลยนะคะ อลังการมากๆค่ะ ทิพย์ก็เลยทำคลิปแยกเอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะ จะได้พาดูกันเต็มๆเลยค่ะ รอดูด้วยกันนะคะ